ตำขนมจีน ตำแตงใส่ขนมจีน มะเขือเทศ มะนาว หมูสับ ยายน้องโขลกพริกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูปริมาณของพริก ว้าว เผ็ดแน่นอน จัดไป ผงนัว โอ้ย ผงนัวเหี้ยแล้วเนาะ น้ำตาล
แก้ว เดี๋ยวสิบบาท
วันนี้ยายน้อง รสจัดหน่อยนะคะ ใส่หลายอย่าง รสจัดหน่อย น้ำปลา น้ำปลาร้า นัวนัว
หกอันไม่ได้
จัดไป จัดไป
รอตังค์ด้วย
ใส่ มะเขือเทศ ลงไป เดี๋ยวขนมจีนใส่ทีหลังนะคะ ใส่มะนาวก่อน มะนาวไม่มีน้ำเลยจะเปรี้ยวไหมเนี่ย บีบน้ำไม่มีเลย มะนาวไม่มีน้ำ เดี๋ยวยายน้องโขลกมะนาวก่อน ว้าว ใส่มะเขือเทศลงไป เป็นธรรมดาค่ะเพื่อนๆ ร้าน คือ เป็นร้านค้านะคะ พอเริ่มถ่ายคลิปกับคนก็ที่มานะคะ พอบ่มีถ่ายคลิปคนก็บ่มานะคะเพื่อนๆจ๋า โอ้ย มักนาวบ่มีกินอยู่เว้ย คือสิบ่ส้มดอกบ่มีน้ำ อันนี้ยายน้องหั่นใส่ไปสองหน่วยแล้วเด้เนี่ย ชิมมึงก่อน ตำเละๆนะคะ เพราะว่าฟันยายน้องบ่ค่อยดีปานใด เดี๋ยวยายน้องชิมก่อน แล้วก็สิใส่เนื้อแตง กับหมูสับลงไปนะคะ วันนี้ยายน้องตำแตงใส่ หมูสับใส่ขนมจีน ไม่ส้มนะคะเพื่อน มะนาวบ่มีน้ำ เดี๋ยวยายน้องโขลกแตงก่อน ตำแตงก่อน เดี๋ยวแตงจะไม่นิ่ม เผ็ดอยู่ เนื้อแตงก่อนนะคะ แตงนิ่มก่อน โอ้กลิ่นหอม หอมมาแล้วค่ะกลิ่นหอม อืม หอมมวก สุดยอด เคี่ยวแล้วค่ะ อือหือ ใส่หมูสับลงไป น้ำพร้อมนะคะ เพราะว่ามีขนมจีน เดี๋ยวมันจะไม่พอ ไอ้คลุกขนมจีน โอ้โห กินหมดไหมนี่ แซ่บแน่นอน เอาขนมจีนลงคลุก แซ่บแน่นอน วันนี้ขนมจีนอร่อยนะคะ ขนมจีนแบบ แบบรสชาติบ้านนอกเราเลย แซ่บแน่นอน เพื่อนๆขาเผ็ดด้วยนะ ชิมค่ะ ชิมคาครกเลย อืม จัดไป แซ่บแน่นอน อืม เผ็ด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  นี่ โอ้ เกือบหลุดมือเนาะ ว้าว ดื้อนางดื้อเลยค่ะ ติดใจอีกแล้ว ใส่กระมังพี่ละพันเพื่อนจ๋า นี่ เดี๋ยวเราไปกินกันเลย